มาแต่หาหน่อไม้บ่
จังไดเนาะ
ให้เบิ่งแหน่ ไปแต่เช้าพุ่นบ่นี่ อ๋อ
ไปสิเสามันได้
โอ้หลายเนาะบ้านเฮือนก็สวยงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่กุญจา
เอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะยามเช้าๆอ่าบ้านที่ อ้อมรอบไปด้วยภูผา สังเกตเห็นเพิ่นกำลังเอ่อ แต่งกิน เอ่อ ต้มเคียดบ่นี่ต้มเคียดบ่
ลองหาต้นเทีย
เพิ่นกำลังตักแนวกินเพิ่นเอิ้นทีมงานเฮากินข้าวแต่ว่าเฮา ทีมงานเฮาเกรงใจคือจะบ่ได้กินดอก เป็นฮีตของประเพณีเพิ่น เวลาแขกมายามเฮือน ต้องได้กินข้าวนำเพิ่นถือว่าเป็น อ่าบ้านที่ อ้อมรอบไปด้วยภูผา ชนบทหน้าฝนก็สวยงามเติบเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเหลียวไปทางใดก็เขียวงามนะ โอ้งามเลยด้านนี้ เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตหลายอย่างเนาะเห็น ชาวบ้านเพิ่น อ่าลงไปหาบน้ำนึ่งข้าวเป่าไฟอะไรก็ แต่ว่าบ่เห็นแต่เพิ่นตำข้าวเพราะว่าช่วงช่วงนี้น่ะข้าวข้าวเปลือกเพิ่นเบิดแล้วเพิ่นซื้อข้าวสารกินก็เลยบ่เห็นเพิ่นตำข้าวปกติถ้ามาช่วง อ่าเดือนสิบเอ็ด สิบสองนี่เพิ่นตำข้าวเม่าตำ ข้าวเปลือกนี่ อันนั้นเลยเนาะท่านผู้ชมถือว่าคึกคื้นบ้านนี้ เอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะยามเช้าๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินเด้นี่นะ แกงหน่อไม้บ่ <laughs> ต้มหน่อไม้บ่ บ้านเฮือนเพิ่นนะเป็นเฮือนมุงหญ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสิย่างไป <laughs> จุดที่เราพักเช้าแล้วนะท่านผู้ชม เพราะเราย่างไทยตลอดเช้าเลย ฝนตกทีมงานเราเริ่มรู้สึกว่าเป็นหวัดแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้เราพักอยู่เฮือนหลังนี้ท่านผู้ชม เป็นเฮือนที่เราพัก อาจจะใช่เนี่ย
ไม่สรอย โอ้เข้าเข้าเปลือก
โอ้เอามาแต่ไสนี่ถามเนาะเอามาแต่เล่าหั่นบ่
ไม่ดูสู้อ่ะ แม่เอามาแต่เรา
โอ้จะเอาว่าไปตำบ่
แต่เราเข้า อ่ะเอาไปซี
โอ้ยเอาไปสีเออมีหงสีแล้วเนาะบ่ได้ตำแล้วเนาะ
มีไฟฟ้าเลยดิบ้านพัฒนาหลายเติบ เจ้าสีเข้า
โอ้มุมมุมนี้งามกันเลยมุมนี้ บ้านเฮือนก็สวยงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่กุญจา ไม่บึ้นไม่บึ้นก้น
แต่ยามแลงๆนี่
ไม่บึ้นเรื่อย
อ่าเด็กเด็กน้อยมักมาเล่นอ่าทางด้านนี้เนี่ย
เพราะอ่ะ เวลาจารีกวม
เดี๋ยว เดี๋ยวทีมงานเราจะขึ้น ไปยามเฮือนหลังนี้เนาะท่านผู้ชม สังเกตเห็นเพิ่นกำลังเอ่อ แต่งกิน
นี่น่ะ
เพิ่นกำลังแต่งกินอยู่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นไป
เฮ็ดแนวกิน
ตัวมาเบิ่งดูบ่แจ้งเฮ็ดได้จะว่าบ่ เฮ็ดหยังกินนี่นะ ต้มไก่บ่
เออเยอะมาแล้วกวน
เอาอีกแล้วถามได้ไหม
มันไม่ไม่อึบเลยเด้
กวน
กวน
นวดดอกกวน
โอ้เครียด
โอ้
คุณพูดอะไรคุณแก๊ดอะไร
เก็ต
นี่
ต้มเขียด
เครียดตุ้มเมื่อคืนนี่เด้เครียดน้อยๆนี่
เอ่อ ต้มเขียดบ่นี่ต้มเขียดบ่
อ๋อต้มเครียด ต้มซั่วบ่อะไรแกงบ่หรืออะไรเด้
ต้มซั่วโอ้ แจ่วเขียดเนาะ
กินเห็ดยากพี่น้อง ว่าคนน้อยก็ซ้ำคนน้อยเนาะ ปินหน้าไป
ฝนตกในนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเลยเนาะ
กลน่ะ
โก้ยาติบตปัด
เสียหญ้าให้แล้วยังแต่สวนมันบ่เพิ่นว่า
ไป อยู่สิบสี่ สิบสี่คนบ้านครอบครัวตัวนั้นแหละ
เออ
เออ
แต่ว่าเอาเอาเอาเชียงมาอยู่ดิ
ไปไงกะเออมาหีมามุกว่ามาบัง
ไปอ่ะ โอ้สามสามครอบครัวมาอยู่นำกันได้นี่เด้
โอ้เฮือนเรานี่สามครอบครัวมาอยู่รวมกันบ่
แม่นมาอยู่รวมกันบ่ทันได้แยกลง
โอ้ บ่ทันได้ออกเฮือนเนาะ
ถือว่าทั้งหมดนี่มาหมดสิบ สิบสี่แหละ
สิบสี่คน
สี่คน
ทั้งหมดสิบสี่คนเนาะเฮือนแม่เฒ่าเนาะ
อ่านี่ทางนี้ก็แถวนี้ยังมีบ่นอนอยู่เรียนสิหลาย
อืม
เต็มอยู่พุ่น
Coba lah. Bak bak ada moi lah.
ควันตรวจๆพี่น้อง
Ah.
นี่ อบบ่แม่นต้มอบ
เขียดบ่
อบเขียดนะ
โอ้
เขียดน้อย
มกเขียด
Ayo mai, cina dak tenun. Ayo anyi pecah.
ปาดาปาดาปาตัวคือปาอะไรเลยนัง เลยนัง
Chào bây lo, giờ hi bạc ấy nào lo.
ขอบใจขอบใจ
เยอะวักกัน ไว้
Giờอยู่นะว่าเห็นละแช่ก็ตบหน่อลูก
เฮกาหมอหน่อแต่เนื้อ
เพิ่นกำลังตักแนวกินเพิ่นเอิ้นทีมงานเรากินข้าวแต่ว่าเรา ทีมงานเรา
เอ้าจ่าไป
เกรงใจคือสิบ่ได้กินดอก
จากกวนมาลอ
จ้าละ
เดี๋ยวเราสิกลับไปกินอยู่บ่อนพักเราเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาละ
พอแล้วพอแล้ว
จ่าไปบอกกันนะ
ได้นั่งใจขอบใจกัน
เอามา
ใจขอบใจ
โจโจโจ จ่าไปเลย
เพราะว่าทีมงานเรามา
จ้าละ
กินมาแล้วท่านผู้ชม
ถ่ายทำอยู่เฮือนเพิ่น เพิ่นเพิ่นว่าต้องต้องได้กินข้าวเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า เป็นฮีตคองประเพณีเพิ่น เวลาแขกมายามเฮือน ต้องได้กินข้าวนำเพิ่น
เป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นอ่า
เอ่อน้ำใจ ถือว่า
เวลาแขกขึ้นเฮือนตอนนี้ย่อเข้ากินให้
บ่บ่เออ บ่กินหลายก็กินคำหนึ่งสองคำก็ถือว่า แล้วไปเนาะ
เพิ่นก็ดีใจแล้วซั่นดีใจแล้วถ้าเฮาบ่กิน
เออ กินคำหนึ่งสองคำแล้วเราก็ไปลงเฮือนก็ได้เนาะมัน กินพอเป็นฮีตคำคูณเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจมาอ่า ทีมงานเราต้องได้ กินแล้วเนาะสมมุกเขียดเนาะ
ไป ไงอัน
แซ่บเนาะ
มก
เขียดน้อย
Ya apa sih
มกเขียดน้อยบ่
ๆอืมแซ่บไข่เต็มเลยเนี่ย
boy.
ไข่เต็มท้องเลย
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้
ยามนี้ยามเขียดออก ดูคน ขึ้นจนนอนบ่รับทีมงานเฮาโอ้ดัง
ฝนฝนตกเมื่อคืนนี่ เขียดออกหลายเนาะ
อืม
เขียดน้อยน้อยหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
Nah lah.
ทีมงานต้องได้กินข้าวยามเพิ่นเนาะถือว่าเป็นฮีตของเพิ่น
กำลังไปกัน
กำลังไปบ่นี่ โอ้คิดว่าไปมาแล้วได้นี่เลย เฮาละว่าได้บ่หน่อไม้ว่าซั่น หากะไปเนาะ
แล้วนี่มันก็จะอยู่ก่อเลยบ่
เฮาคิดว่าเพิ่นไปมาแล้วแต่ว่าเพิ่นหากะไปเนาะท่านผู้ชม ฝนตกเช้าแล้วเพิ่นก็ไปหากินบัดนี้เนาะมื้อเช้าฝนตกเพิ่นบ่ได้ไป
ไปให้กับบ่ทันเลยฉันช่วยไป พุ่นแหละไปนอกพุ่นเนาะก็ไปติดตามชมกันว่า
มาแต่หาหน่อไม้บ่
เป็นจังไดเนาะเฮือนหลังนี้เฮา
ได้บ่ได้บ่
เบิ่งนำกันพี่น้อง
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
มาถ่ายพวกมาหาหน่อไม้นี่นี่
อืม ให้เบิ่งแหน่
แม่
โอ้เต็มเลยเลยนี่เลย
นี่จันน่ะ
เต็มเลย
ไม่ได้เลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปแต่เช้าพุ่นบ่นี่ อ๋อ
ไปสิเสามันได้
โอ้หลายเนาะได้หลายเนาะ ไปแต่เด็กแต่เช้าพุ่นเนาะขอบใจขอบใจ
อ่าขอบใจขอบใจ ไปเข้าไป
ไปเข้าไปเยี่ยมยามเพื่อนอ่าแม่เพิ่น เนาะ
เข้าไปข้างในจะเป็นบ้านใหญ่
อันนี้เพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เนาะ
บ้านท่านอะไรอย่าง
จะเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งเนาะท่านผู้ชม อ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะถือว่าการมาเยี่ยมยามมาพี่น้องชนเผ่าโต๊ะบ้าน อ่าระหับทุ่งเนาะท่านผู้ชมก็ถือว่า เดินทางมาสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะก็ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเบาต้อยแน่นอนท่านผู้ชม เพื่อว่าสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาอีกเนาะแต่ที่สำคัญก็คือ อย่ากดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมเพื่อว่าเป็นการสนับสนุนทีมงานของพวกเรา ให้มี ค่าน้ำมันรถได้ไปถ่ายทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเนาะ สำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะท่านผู้ชมขอขอบใจ